อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 26 ผลที่ตามมา หลังจากที่ดันโซจากไปหน่วยลับก็ส่งรายงานบางอย่างให้กับรุ่นที่ 3 เมื่อเขาเปิดรายงานนั้นแล้วสีหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความกังวล ตอนนี้พวกมินาโตะกับเรียวยังไม่ได้ออกไปจากสำนักงานโฮคาเงะ ดังนั้นพวกเขาจึงเห็นสีหน้าท่าทางของโฮคาเงะรุ่นที่ 3 เมื่ออ่านรายงานฉบับนั้น มินาโตะดูรายงานนี่สิ มินาโตะเป็นศิษย์ของจิรายะที่เป็นลูกศิษย์ของเขา ดังนั้นฮิรุเซนจึงได้ไว้วางใจในตัวของมินาโตะและให้เขาอ่านข้อมูลฉบับนี้ได้ นี่เป็นเรื่องจริงจังจริงๆ ตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่ที่ฉันไม่สามารถแก้ไขได้ เมื่อได้ยินแบบนั้นมินาโตะก็เอารายงานไปอ่านอย่างรวดเร็ว หลังจากอ่านเสร็จเขาก็หันไปมองที่เรียวอย่างแปลกๆ เรียวเธอก็ลองดูสิ รุ่นที่ 3 สังเกตเห็นการกระทำของมินาโตะ ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้เรียวดูรายงานได้ เรียวเอารายงานขึ้นมาอ่าน ในรายงานนั้นได้บอกว่าป่าแห่งความตายถูกบุกรุก และส่วนหนึ่งของป่าก็โดนทำลายโดยวิชาที่แข็งแกร่งที่คล้ายคลึงกับบอลสัตว์หาง หลังจากที่อ่านรายงานจบแล้วเรียวก็รู้สึกอายเล็กน้อย และเขาก็ไม่แปลกใจเลยที่สีหน้าของมินาโตะดูแปลกๆไป หลังจากที่อ่านรายงานฉบับนี้จากโฮคาเงะรุ่นที่ 3 หมู่บ้านถูกบุกรุกโดยนินจาที่ไม่รู้จัก และเขาใช้วิชานินจาขนาดใหญ่บางอย่างแบบนี้ออกมาโจมตีใส่หมู่บ้านของเรา มันถือได้ว่าเป็นการยั่วยุหมู่บ้านของพวกเราอย่างชัดเจน ตอนนี้โฮคาเงะรุ่นที่ 3 อยู่ในวัย 40 พลังของเขายังคงอยู่ในจุดสูงสุด เขามีอารมณ์รุนแรงมากกว่าในอนิเมะมาก การกระทำของนินจาลึกลับที่ทรงพลังคนนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาถูกยั่วยุโดยตรง และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เรียวและมินาโตะได้แต่จ้องมองหน้ากันไปมา จนกระทั่งสุดท้ายเรียวก็เดินออกไปหน้าแล้วพูดกับรุ่นที่ 3 ออกมาว่า ท่านโฮคาเงะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าแห่งความตายมันน่าจะ ผมหมายความว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของพี่มินาโตะที่เป็นคนทำครับ อะไรนะ มินาโตะ การโจมตีนั้นมันเป็นฝีมือของเธอเหรอ เมื่อได้ยินสิ่งที่เรียวพูดรุ่นที่ 3 ก็ถามออกมา เมื่อมินาโตะถูกถามแบบนั้นเขาก็รู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย ใช่ครับ หลุมขนาดใหญ่ที่ป่าแห่งความตายเกิดจากวิชากระสุนวงจักรขั้นสูงของผมเอง และวิชานั้นก็เรียกว่าคาถาลมดาวกระจายวงจักรครับ ผมเคยวางเครื่องหมายอักขระเอาไว้ในป่าแห่งความตายแล้ว มันจึงทำให้ไม่มีใครรู้ว่าผมเข้าออกจากป่าแห่งความตาย เมื่อฮิรุเซนรู้ว่าเหตุการณ์ในป่าแห่งความตายไม่ใช่ฝีมือของนินจาจากหมู่บ้านอื่น เขาก็รู้สึกโล่งอกเป็นอย่างมาก มินาโตะหลุมขนาดใหญ่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากวิชากระสุนวงจักรที่เธอมอบให้กับหมู่บ้านใช่ไหม ใช่ครับ ท่านโฮคาเงะ หลุมขนาดใหญ่ในป่าแห่งความตายเกิดจากการโจมตีของคาถาลมดาวกระจายวงจักร คาถาลมดาวกระจายวงจักรเป็นการผสานกันระหว่างคุณสมบัติจักระเข้ากับกระสุนวงจักรครับ และวิชานี้ผมได้พัฒนามันขึ้นมาพร้อมกับเรียว เรียวที่ดูสถานการณ์อยู่ข้างนอกสนามเฉยๆก็ถูกมินาโตะดึงเข้ามาทันที จากนั้นเขาก็รีบบอกว่าเขามีส่วนช่วยเหลือในการพัฒนาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าพวกเธอทั้งสองคนจะคิดค้นวิชานินจาอันทรงพลังมากแบบนี้ขึ้นมาได้ เรื่องที่เกิดขึ้นในป่าแห่งความตายฉันจะไม่ว่าอะไรก็แล้วกัน แต่อย่าทำอะไรแบบนั้นอีกโดยไม่แจ้งให้ฉันทราบล่ะ เมื่อได้ยินคำพูดของโฮคาเงะรุ่นที่3ทั้งสองคนก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก มินาโตะพาฉันไปที่ป่าแห่งความตาย แล้วแสดงคาถาลมดาวกระจายวงจักรให้ฉันดูด้วยตาของตัวเองหน่อย ได้ครับ ท่านโฮคาเงะ หลังจากนั้นมินาโตะก็พาเรียวกับโฮคาเงะเข้าไปในป่าแห่งความตาย จากนั้นไม่นานในป่าแห่งความตายก็เกิดฉากเหตุการณ์เหมือนกับเมื่อวันก่อนซ้ำอีกครั้ง เมื่อมินาโตะได้เข้ามาในป่าแห่งความตายพร้อมกับทั้งสิ่งคนแล้ว เขาก็ใช้คาถาลมดาวกระจายวงจักรเป่าผืนดินในป่าแห่งความตายให้เป็นหลุมขนาดใหญ่อีกหลุมหนึ่งอีกครั้ง เมื่อโฮคาเงะรุ่นที่3เห็นพลังอันน่าเกรงขามของคาถาลมดาวกระจายวงจักรของมินาโตะ เขาก็เงียบไปพักหนึ่งเมื่อพวกหน่วยลับสัมผัสได้ถึงผู้บุกรุกในป่าแห่งความตาย พวกเขาก็รีบมาทันที เมื่อพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุแล้ว โฮคาเงะรุ่นที่3ก็ประกาศว่าให้เก็บเรื่องในวันนี้เป็นความลับระดับ S ห้ามใครถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอันขาด เมื่อกลับมาถึงสำนักงานโฮคาเงะรุ่นที่3ก็มองไปยังทั้งสองคน เขารู้ว่ามินาโตะนั้นมีความสามารถเป็นอย่างมาก เพราะมินาโตะสามารถกลายเป็นโจนินระดับพิเศษได้เมื่ออายุ10 ขวบ หลังจากนั้นก็ได้เรียนรู้วิชาเทพสายฟ้าเหิน และได้ฝึกฝนอยู่ในสงครามโลกนินจาครั้งที่2 เมื่อมินาโตะอายุ 16 ปี เขาก็ก้าวเข้าสู่ระดับคาเงะ อีกทั้งตอนนี้เขายังพัฒนาวิชาระดับ S คาถาลมดาวกระจายวงจักรของตัวเขาเองขึ้นมาได้ ทำให้เขากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของหมู่บ้านโคโนฮะอีกคน ส่วนเรียวก็มีพรสวรรค์โดยกำเนิด เขาเป็นนินจาแพทย์ฝีมือดีตั้งแต่เขายังเด็ก เมื่ออายุ 5 ขวบ เขาได้แสดงความสามารถออกมามากมายในฐานะนินจาแพทย์ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ซึนาเดะนินจาแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ของหมู่บ้าน ไม่สามารถผ่าตัดได้เนื่องจากเป็นโรคกลัวเลือดและไม่มีซึนาเดะอยู่ในหมู่บ้านแล้ว ด้วยความสามารถผ่าตัดอันยอดเยี่ยมของเขา เรียวได้ช่วยเหลือซาคุโมะออกมาจากหุบเหวแห่งความตายได้สำเร็จ และตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เขาก็ได้ช่วยเหลือชีวิตของผู้คนเอาไว้หลายร้อยคน ทำให้ทักษะทางการแพทย์ของเขาเป็นที่ยอมรับจากนินจาทุกคนในหมู่บ้านโคโนฮะ แม้แต่ตัวของฮิรุเซนเองก็ยังยอมรับในฝีมือของเขา เดิมที่เขาคิดว่าเรียวนั้นมีความสามารถทางด้านการแพทย์เป็นหลักเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม1 เดือนที่แล้วเรียวได้ขอจบการศึกษาก่อนกำหนด และเขาสามารถเอาชนะนินจาจากตระกูลอุจิวะที่มีเนตรวงแหวน2โทโมเอะได้อย่างง่ายๆ ดังนั้นเขาจึงได้คาดหวังอนาคตของเรียวในฐานะนินจาสายต่อสู้เอาไว้มาก ตอนนี้เรียวได้ช่วยมินาโตะพัฒนากระสุนวงจักรและคาถาลมดาวกระจายวงจักรให้สมบูรณ์ได้ โฮคาเงะรุ่นที่ 3 เชื่อว่าตราบใดที่เรียวยังไม่ตาย เขาต้องกลายเป็นนินจาระดับคาเงะได้ตั้งแต่อายุยังน้อยแน่นอน และจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เหมือนกับซึนาเดะด้วย แต่น่าเสียดายที่เรียวนั้นไม่มีสัตว์อัญเชิญคัตสึยุเหมือนกับซึนาเดะ เรียวไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้รับการยอมรับจากโฮคาเงะรุ่นที่ 3 แล้ว แต่ตอนนี้เขายืมจ้องมองไปที่โฮคาเงะรุ่นที่ 3 ท่านโฮคาเงะถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับไปก่อนนะครับ ตอนนี้พี่คุชินะกำลังรอผมอยู่ครับ เรียวพูดออกมาอย่างอดไม่ได้ ไปเถอะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด โฮคาเงะรุ่นที่ 3 ก็ต้องรับมือกับสิ่งที่ทั้งสองคนทำเอาไว้ และมินาโตะก็ใช้เทพสายฟ้าเหินพาเรียวกลับไปหาคุชินะทันที แต่พวกเขาทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าดันโซได้กลับมาที่สำนักงานโฮคาเงะทันที หลังจากที่พวกเขาออกไป ฮิรุเซนเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลยามานากะ นายสัญญากับฉันตั้งแต่หน่วยรากถูกสร้างขึ้นแล้ว ว่าฉันสามารถเลือกใครก็ได้ตามที่ฉันต้องการและจากตระกูลไหนก็ได้ ยามานากะเรียวได้มอบวิชาระดับ A ให้กับหมู่บ้านโคโนฮะ เพื่อแลกกับการไม่ให้หน่วยรากเอาคนในตระกูลไปอีก หน่วยรากคือคนที่ปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะในเงามืด ยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะอย่างเงียบๆ พวกตระกูลยามานากะเป็นเพียงแค่ตระกูลในหมู่บ้าน นายเอาใจเด็กคนนี้มากเกินไป ถ้านายให้เขากับฉัน พอได้แล้ว ฮิรุเซนระเบิดความโกรธออกมาดันโซที่ไม่มีเนตรวงแหวน และไม่มีแขนที่มีเซลล์ของโอคาเงะรุ่นที่ 1 และยิ่งตอนนี้เขาเหลือแขนเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้น เพราะมันโดนซาคุโมะตัดไป สิ่งเดียวที่ปกป้องเขาได้ก็คืออารมณ์ของฮิรุเซนเท่านั้น ดันโซฉันคือโฮคาเงะฮิรุเซนเลิกทำตัวใจดีกับเพื่อนเก่าของเขา แม้ว่าดันโซจะไม่พอใจมากแค่ไหน แต่ช่องว่างระหว่างพลังของทั้งคนของพวกเขามันก็ทำให้เขาจำเป็นต้องยอมถอย รู้แล้วจากนี้ไปหน่วยรากจะไม่เอาคนจากตระกูลยามานากะเข้ามาหน่วยรากอีกต่อไป โอคาเงะรุ่นที่3ยักหน้าจากนั้นดันโซก็จากไป เช้าวันต่อมาเรียวก็เริ่มฝึกประสานอินวิชาผนึกอันแรกที่คุชินะได้แสดงให้เขาดู และวิชาผนึกที่เขาฝึกก็คือวิชาผนึกเพลิง วิชาผนึกเพลิงไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนัก แต่ประสิทธิภาพของมันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ในมังงะต้นฉบับจิรายะได้ใช้วิชาผนึกเพลิงนี้เพื่อผนึกอามาเทราสึของอิทาจิ เรียวไม่มีสายเลือดของตระกูลอุซึมากิ และความสามารถทางด้านวิชาผนึกของเขาก็อยู่ในระดับปานกลาง แค่วิชาผนึกเพลิงวิชาเดียวเรียวก็ใช้เวลาไปกว่า1วันกว่าจะฝึกสำเร็จ หลังจากนั้นเรียวก็ออกจากสนามฝึกที่3ในตอนเย็น และรีบวิ่งกลับไปบ้านของเขาทันที เขาเดินลัดเลาะผ่านโรงแรมน้ำพุร้อน โดยปกติแล้วจะเป็นการวิ่งผ่านโรงแรมน้ำพุร้อนไปเขาก็สามารถผ่านไปได้ตามปกติ แต่คราวนี้ทิวทัศน์ที่เขาเห็นกลับต่างออกไป ตรงหน้าของเรียวมีชายผมขาวคนหนึ่งกำลังนอนอยู่บนหลังคาของโรงแรม เรียวเห็นทุกการเคลื่อนไหวของชายผมขาวได้อย่างชัดเจน